รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ที่ช่องเสียง เอ ดี
ดีมีดี
พี่ต้นครับ
อ้าวน้องปาล์ม
นี่ ทำอะไรอยู่กับพี่ดูตั้งอกตั้งใจมากเลยเนี่ย
อ๋อพี่กำลังอ่านบทกลอนสื่อมวลชน สี่จุดศูนย์ ซึ่งผู้แต่งบทกลอนนี้นะครับก็คือแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับ
ฮะ ครับ อ่าน่าสนใจมากพี่ต้นงั้นเดี๋ยวผมขออ่านหน่อยนะพี่นะ
ได้เลยครับ
สื่อต้องมีสายตาอย่างตาเหี่ยวมือต้องคั้นใจต้องเคี่ยวข้อมูลข่าวเหตุและผลต่อเนื่องเป็นเรื่องราวค่อยสืบสาวตีแผ่ทุกแง่มุมในโลกยุคทุกอย่างง่ายแค่ปลายนิ้วจอแผ่นจิ๋วกำหนดเพียงกดปุ่มถ้อยคำทุกบรรทัดต้องรัดกุมและครอบคลุมโดยผ่านการกลั่นกรองเป็นบทกลอนที่ดีมากๆเลยครับพี่ต้นครับรู้สึกว่าผู้เขียนเนี่ยจะเป็นนักเขียนคนตาบอดที่ใช้นามปากกาว่ารินศรัทธากาญจนวตีใช่ไหมครับพี่ต้นครับอ่า
ใช่แล้วครับและความสามารถด้านการใช้ภาษาของเธอนั้นเป็นที่ยอมรับ
ครับ
ในเวทีการประกวดรางวัลซีไรต์เลยนะครับ
อืม
และวันนี้เราจะได้พูดคุยกับเธอครับ
ครับผม
แต่ก่อนจะไปพบกับแขกรับเชิญเรามากล่าวสวัสดีทักทายคุณผู้ชมรายการกันก่อนดีกว่าครับ
อืมโอเคครับดีเลยครับพี่ต้นครับมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับเราในรายการ D มีดีรายการดีๆเกี่ยวกับการรู้เท่าทันสื่อครับและจะทำให้คนพิการและคนทั่วไปใช้ประโยชน์จากสื่อได้อย่างรู้เท่าทันครับ สนับสนุนโดยกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะครับ โดยมีผมปาล์มธัญวิทย์เจนอักษรทำหน้าที่พิธีกร ร่วมกับพี่ต้นวัชรินทร์ชาลีครับ พี่ต้นเป็นพิธีกรคนหูหนวก และก็ยังมีพี่นุชครับ นุชรินทร์รัญวิทย์เป็นล่ามภาษามือที่จะคอยแปลทั้งคำถามและคำตอบตลอดทั้งรายการครับ
น้องปาล์มครับ
ครับ
กลอนที่เราอ่านกันเมื่อสักครู่นี้เป็นการเล่าถึงการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับพี่ต้นครับ เพราะว่าสื่อมวลชนที่ดีเนี่ยนะครับพี่ต้นควรจะนำเสนอเรื่องราวที่ครบถ้วนถูกต้องและเป็นประโยชน์กับสังคมครับ ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าจะต้องไม่ทำให้เสียชื่อเสียง อับอาย ดูถูกดูหมิ่น หรือว่าเหยียดหยามครับพี่ต้นครับ
แต่พี่ต้นก็ยังเห็นรายการทีวีบางรายการนะครับ ที่ยังมีการล้อเลียนคนพิการ
ครับ
บางทีก็แกล้งแขกรับเชิญให้ได้อาย
อืม
แสดงอาการไม่เหมาะสมอยู่บ่อยครั้งเลยนะครับ
ครับผม
โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนพิการเนี่ยแหละครับ
ใช่แล้วครับพี่ต้นครับ นี่แหละครับพี่ต้นฮะคือประเด็นที่เราจะพูดคุยกันวันนี้ครับ กับตอนบูลลี่การทำร้ายจิตใจผู้อื่นไม่ใช่เรื่องตลกครับ โดยแขกรับเชิญของเราในวันนี้ฮะก็คือคุณลูกหมูครับ นักเขียนตาบอดเจ้าของนามปากกา รินศรัทธากาญจนวตีครับ และนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราครับ คุณลูกหมูหทัยรัตน์จตุรวัฒนา สวัสดีคุณลูกหมูครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บอกคุณลูกหมูก่อนนะครับ ผมทางด้านขวาของคุณลูกหมูคือพี่ต้นนะครับ พี่ต้นเป็นพิธีกรคนหูหนวก ทางด้านซ้ายของคุณลูกหมูคือพี่นุชเป็นล่ามภาษามือครับ และทางด้านซ้ายสุดก็คือผมปาล์มพิธีกรนะครับ
ผมขอให้ชื่อภาษามือคุณลูกหมูแบบนี้นะครับ คุณลูกหมูช่วยแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อนางสาวหทัยรัตน์จตุรวัฒนาค่ะ ชื่อเล่นชื่อลูกหมูค่ะ สำหรับนามปากกาในการเขียนบทกวีค่ะ ใช้นามปากกาว่ารินศรัทธากาญจนวตีค่ะ
ครับ
จบการศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะ
อืม
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม
ครับ
ลูกหมูเป็นผู้ที่ประพันธ์หนังสือกวีนิพนธ์เล่มหนึ่งค่ะ
ครับ
ชื่อว่าทุกขณะกระจ่างชัดสัมผัสใจ
อืม
ซึ่งหนังสือเล่มนี้ค่ะได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัล Seven Book Award ประจำปีพุทธศักราช
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ฮะ
และรางวัลชนะเลิศรางวัลหนังสือดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ครับ
รวมถึงได้เข้ารอบ shortlist รางวัลซีไรต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
อืม
คุณลูกหมูครับ คุณลูกหมูมองไม่เห็นมาตั้งแต่กำเนิดเลยหรือเปล่าครับ
ลูกหมู ตาบอดข้างซ้ายค่ะ
ครับ
ตั้งแต่คลอดออกมา
ฮะ
ได้ไปเข้าตู้อบ
ครับ
สำหรับเด็กที่คลอดก่อนกำหนดค่ะ
อา
แล้วก็เหมือนจะ แสงจากตู้อบอะค่ะ
ฮะ
มันทำลายประสาทตาจึงทำให้ตาข้างซ้ายเนี่ยบอดสนิท
ครับ
ส่วนตาข้างขวาเนี่ยก็ยังคงมองเห็น แล้วก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆด้วยดวงตาเพียงข้างเดียว
ครับ
จนกระทั่งอายุได้ประมาณสิบสี่ปีค่ะ
ฮะ
ก็จู่ๆเนี่ยตาข้างขวาก็ บอดไปเลยยังไม่ยังไม่มีปี่มีขลุ่ย
อืมแล้วแล้วหลังจากที่อ่าสูญเสียการมองเห็นไปสองข้างแล้วเนี่ยวิธีการปรับตัวในชีวิตประจำวันหรือว่าการเรียนหนังสือตอนนั้นปรับตัวยังไงอะครับ
เอ่อ จริงๆคือลูกหมูอะค่ะคุณคุณแม่ของลูกหมูเนี่ย ส่งลูกหมูให้ไปเรียนอักษรเบรลที่
ครับ
ศูนย์เตรียมความพร้อมละออุทิศของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะ
ครับ
ลูกหมูก็จะมีทักษะพื้นฐานอักษรเบรลอยู่แล้ว
ฮะ
แล้วก็ในวัยประถมเนี่ยแม้ว่าลูกหมูจะยังมองเห็นแต่ว่าก็เรียนควบคู่กันระหว่างอักษรเบรล
ครับ
กับ ภาษาตัวเขียนตัวหนังสืออย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
ก็พอตาบอดปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่สามารถเขียนหนังสือได้ละแต่ว่าเราก็ยังพอใช้อักษรเบรลได้
ครับ ฮะ
เราก็ใช้อักษรเบรลเหมือนเดิมอะค่ะในการเรียนก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้ลำบากจนเกินไปนักค่ะ
ฮะ แต่ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยฮะกว่าจะมาถึงวันที่เราเป็นนักเขียนแบบนี้แล้วเนี่ยสมัยเด็กๆเนี่ยคุณลูกหมูโดนกลั่นแกล้งหรือว่าโดนล้อเลียนเนี่ยบ่อยแค่ไหนครับ
เอ่อตอนสมัยมหาวิทยาลัยอะค่ะมีเรื่องหนึ่งที่จำได้ขึ้นใจเลยค่ะพี่
ฮะ ครับ
เหมือนให้อ่านอ่านหนังสืออะค่ะอ่านข้อความในหนังสือกันแล้วลูกหมูไม่สามารถอ่านข้อความในหนังสือได้
ครับ ฮะ
อาจารย์ประจำวิชานั้นท่านก็ท่านอาจจะพูดด้วยความหวังดี หรือเปล่านะคะแต่แต่ณเวลานั้นอะเราสะเทือนใจ
ฮะ ครับ
ท่านพูดว่า ตาบอดแล้วมาเรียนหนังสือทางวิชาการทำไมทำไมไม่ไปเรียนนวด น่าจะเหมาะสมกับเธอมากกว่าแต่ณเวลานั้นนะอายุ
อือฮึ
สิบเจ็ด สิบแปดอะค่ะ
ฮะ
รู้สึกสะเทือนใจมากเลยเหมือนโอ้เราพยายามมาขนาดนี้แล้ว เหมือนเขาเอ่อเราถูก ลดทอนความพยายามด้วยคำพูดของคน
ฮะแล้วสำหรับตัวคุณลูกหมูเองเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยรับมือยังไงครับ
การรับมือถ้าเอาจริงๆเลยก็ง่ายๆก็คือไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปใส่ใจอะค่ะพี่
ฮะ
ก็ มันก็คือเราต้องมาพิจารณาด้วยอะค่ะว่า
ครับ
สิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นความจริงไหม
ฮะ
ถ้าสมมุติว่า เราขาดพร่องเอ่อในสิ่งนั้นจริงๆเราก็ มาเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตัวเอง
ครับ
ให้เอาชนะ เอาชนะคำพูดนั้นไปได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นการพูดโดยที่พูด คนพูดก็แค่พูดไปงั้นๆไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นหรือว่าเป็นการ
ฮะ ครับ
ดูถูก เราเหยียดหยามเรา ก็อย่างที่บอกค่ะปล่อยมันไป ใช่
นอกจากมีการบูลลี่คนพิการในสังคมแล้วยังพบการใช้คำบูลลี่ความพิการในภาพข่าวหรือรายการโทรทัศน์อีกด้วย
ผมได้อ่านกลอนที่คุณลูกหมูแต่งเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนก็เลยอยากถามความคิดเห็นของคุณลูกหมูว่ารู้สึกอย่างไรบ้างที่ณปัจจุบันนี้ก็ยังเห็นการบูลลี่ปรากฏในสื่อโทรทัศน์อยู่ซึ่งหลายครั้งเนี่ยก็จะเป็นการล้อเลียนคนพิการซึ่งอาจจะทำโดยไม่ได้ตั้งใจก็ได้เช่นมีการรายงานข่าวว่าหนุ่มใบ้หัวร้อนชกเพื่อนใบ้เหมือนกันเพราะหึงหวงแฟน การใช้ถ้อยคำลักษณะนี้ฮะถือเป็นการเหยียดหยามคนพิการไหมครับ
อืมในความรู้สึกของลูกหมูที่ได้ได้ฟังอะค่ะ
ครับ
คิดว่าคำว่าใบ้เนี่ยเป็นการเหยียดหยามคนพิการนะคะ
ครับ
เช่นเดียวกับพวกคำว่าง่อยคำว่าปัญญาอ่อนอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ
ถ้าเราฟังเราก็รู้สึกหดหู่เนาะ
ครับ
แล้วมันอาจจะทำให้สังคม มองคนพิการด้วยความเข้าใจผิดด้วยอะค่ะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วก็ลูกหมูคิดว่าอยู่ที่กาลเทศะแล้วก็น้ำเสียง
ครับ
ของผู้พูดด้วยนะคะ
ฮะ
อย่างเช่น ผู้พูดเราได้ยินผู้พูดว่าคนตาบอด
ฮะ
กับได้ยินคนพูดว่าอีบอด
ฮะ
มันมันต่างกันอะมันให้ความรู้สึกต่างกัน
ครับ
สำหรับลูกหมูเองถ้าถ้าถาม ในแนวคิดของลูกหมูเนี่ย
ฮะ
กลับมองอีกมุมหนึ่งอะค่ะพี่ปาล์ม
คือ
ลูกหมูมองว่าบางครั้งการปกป้องความพิการของเราจนเกินไป
ฮะ
มันก็เป็นการบูลลี่อย่างหนึ่งได้นะ
ครับ
ลูกหมูยกตัวอย่างอย่างเงี้ยค่ะเคยไปให้สัมภาษณ์รายการโทรทัศน์
ฮะ
แล้ว พิธีกร ก็จะ พยายามหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงคำว่าตาบอดกับเรา
ฮะ
จะใช้คำว่า ไม่สามารถมองเห็นได้
ครับ
ผู้ที่บกพร่องทางด้านสายตา
ฮะ
ซึ่งลูกหมูรู้สึกว่า อยากให้ใช้คำพูดตรงๆไปเลยก็ได้ค่ะว่าคนตาบอด
ครับ อืม
ถ้าคุณพูดด้วยความจริงใจ
ครับ
ด้วยด้วยความที่ไม่เหยียดหยามไม่ดูถูกอะค่ะคนพิการไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะกลับรู้สึกดีด้วยซ้ำอะที่เราเป็นเหมือนหรือเท่ากับคนทั่วไปเราไม่ได้ต้องการความพิเศษเราต้องการความธรรมดาเท่านั้นเองอะค่ะพี่
ฮะ ครับ
ใช่ครับ จริงๆคนพิการไม่ได้ต้องการอะไรเป็นพิเศษ แต่อยากให้ปฏิบัติกับเราเหมือนคนทั่วไป และมีอีกอย่างที่ผมไม่ชอบเลยก็คือ เวลาเห็นรายการทีวีนำความพิการมาล้อเลียน เพื่อให้เกิดความตลกขบขัน ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือท่าทาง ทำแบบนี้คนพิการไม่ได้ตลกด้วยนะครับ
ลูกหมูขอเสริมในเรื่องผลกระทบคือจากที่ลูกหมูได้ประสบมาเนี่ยก็คือการถูกบูลลี่ตั้งแต่ในวัยเด็กอะแล้วเราถูกบูลลี่ด้วยจากเด็กๆด้วยกันนะคะ
ครับฮะ
พอเราโตขึ้นเนี่ยคนที่เคยบูลลี่เราตั้งแต่เด็กๆแล้วไม่เคยถูกห้ามปรามไม่เคยบอกว่าเฮ้ยมันไม่ดีนะอย่าทำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะติดเป็นนิสัยการไปบูลลี่คนอื่นต่อไป
ครับ
ทั้งในโลกความจริงทั้งในโลกออนไลน์
ฮะ
สำหรับคนที่เคยถูกบูลลี่มาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ
ครับ
ก็อาจที่จะโตขึ้นมาแล้วไปบูลลี่คนอื่นอีกต่อนึงเพื่อเป็นการเอาคืนว่าฉันโดนมาเยอะขอฉันเอาคืนนิดนึง
ครับ อืม ฮะ
อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเกิดปัญหาว่าเป็นการบูลลี่กันต่อเนื่องไม่จบไม่สิ้น
ครับ
แล้วมันจะแก้ปัญหาอย่างนี้ได้ยังไงอะคะถ้าไม่หยุดวงจรเนี้ยค่ะ
ฮะ เห็นด้วยกับคุณลูกหมูมากๆนะครับในประเด็นนี้นะฮะ จริงๆแล้วนะครับเราสามารถจะมีส่วนร่วมในการช่วยลดปัญหาการบูลลี่ได้ครับ โดยการเริ่มจากตัวเราเองครับ โดยที่ตัวเราเนี่ยไม่ไปว่าร้ายใคร ไม่ไปบูลลี่ หรือว่าพูดจาเหยียดหยามใคร และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลานครับ แต่ว่าตอนนี้ครับเราพักไปฟังเกร็ดรู้ทันสื่อเกี่ยวกับเรื่องของการบูลลี่ และผลกระทบที่สามารถจะเกิดขึ้นได้กันก่อนครับ และเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาทำภารกิจสนุกๆกันช่วงหน้ากลับมาครับ
บูลลี่ หรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า bullying เป็นพฤติกรรมการกลั่นแกล้งรังแกกัน เราจะสังเกตได้ว่าอะไรเป็นพฤติกรรมบูลลี่ก็ดูได้จาก หนึ่ง ผู้ที่ถูกกลั่นแกล้ง ไม่ได้ยินดี ไม่ได้ต้องการ หรือไม่สนุกด้วยกับพฤติกรรมนั้น สอง มีการใช้อำนาจเหนือผู้ที่ถูกกลั่นแกล้ง ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย ก็คือคนตัวใหญ่แกล้งคนตัวเล็ก รุ่นพี่แกล้งรุ่นน้อง หรืออำนาจที่มาจากสถานะทางเศรษฐกิจที่เหนือกว่า รวมถึงความแตกต่างทางร่างกาย เช่นในกลุ่มคนพิการค่ะ สุดท้ายพฤติกรรมบูลลี่จะต้องเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นซ้ำๆและบ่อยๆค่ะ นอกจากนั้นผลกระทบเกี่ยวกับพฤติกรรมการบูลลี่ในสังคม เรามักจะให้ความห่วงใยกับผลกระทบที่มีต่อเด็กและเยาวชน เนื่องจากการศึกษาวิจัยพบว่าเด็กที่เป็นเหยื่อของการถูกบูลลี่นั้น มีแนวโน้มที่จะมีภาวะซึมเศร้า มีความวิตกกังวล มีผลการเรียนที่แย่ลง รวมถึงมีความฉลาดทางอารมณ์ที่ลดลง ส่วนเด็กที่เป็นผู้กระทำการกลั่นแกล้งนั้น ก็จะมีแนวโน้มที่จะใช้พฤติกรรมที่มีความรุนแรง ทั้งทางกายและวาจาต่อผู้ที่อยู่รอบข้างค่ะ เมื่อเราพูดถึงบทบาทของสื่อโทรทัศน์กับพฤติกรรมการบูลลี่ในสังคม จากที่เรารับรู้แล้วว่าเนื้อหาในสื่อแฝงไปด้วยค่านิยมและทัศนคติ ดังนั้นการที่สื่อนำเสนอเนื้อหาที่เป็นการบูลลี่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เช่นคนพิการ ก็อาจจะทำให้ผู้รับชมเชื่อว่าทัศนคตินั้นๆเป็นสิ่งที่ทำได้โดยปกติ นำไปสู่การบูลลี่คนกลุ่มนั้นๆในชีวิตจริง
ดีมีดี ดีมีดี
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการครับในช่วงนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะทำภารกิจกันแล้วภารกิจของเรามีชื่อว่าบูลลี่ภาษาที่เราไม่อยากได้ยินครับ กติกาก็คือเราทั้งสามคนต้องเลือกคำบูลลี่ที่เราเคยได้ยินหรือเคยประสบมากับตัวเองคนละหนึ่งคำครับซึ่งเป็นคำที่เราไม่ชอบที่สุดพร้อมกับอธิบายเหตุผลว่าทำไมเราถึงเลือกคำคำนั้นครับพี่ต้นพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
คุณลูกหมูครับพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
โอเคครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเลือกคำกันได้เลยครับ
คำให้เลือกทำภารกิจ โง่ อีดำ ง่อย ไอ้เป๋ ไอ้ตุ๊ด ไอ้ใบ้ ไอ้ด้วน ไอ้บอด อีคนผิดเพศ ไม่เต็มบาตร
เราทั้งสามคนก็ได้เลือกคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมาดูกันสักหน่อยดีกว่าว่าเราทั้งสามคนเลือกคำอะไรบ้างนะครับเริ่มจากผมก่อนเลยผมเลือกคำนี้ครับนี่คำว่าไอ้ตุ๊ดครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมไม่เคยถูกเรียกด้วยคำนี้นะครับแต่ผมเคยได้ยินบ่อยมากที่มีคนถูกเรียกด้วยคำนี้ซึ่งสำหรับผมมันเป็นคำที่ไม่โอเคครับมันเป็นคำที่เหยียดเพศสภาพของผู้อื่นและไม่ว่าคุณจะเกิดมามีเพศสภาพไหนคุณก็ไม่ควรจะได้รับการดูถูกจากใครทั้งสิ้นนะครับและก็ในบทความเรื่องบูลลี่ประสบการณ์ที่เลวร้ายในห้องเรียนของคนข้ามเพศของ บี บี ซี ไทยนะครับผู้สัมภาษณ์เนี่ยได้บอกเอาไว้ว่าเคยถูกล้อเลียนและเคยถูกทำให้เป็นตัวตลกจนสูญเสียความมั่นใจในตัวเองไปเลยครับ ต่อกันน้องลูกหมูครับ
ค่ะสำหรับลูกหมูเองนะคะ ลูกหมูเลือกคำนี้ค่ะ คำว่าโง่
อืม ครับ
คือคำว่าโง่เนี่ยเวลาที่เราได้ยินคำนี้ คนพูดจะหมายถึงว่าเราเป็นคนตาบอดที่ทำอะไรไม่ได้
ครับ
เราจะต้องไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถอะไรเลย
ฮะ
ทั้งที่จริงๆแล้วอะค่ะ ความพิการความตาบอดกับความรู้ความฉลาดความโง่มันไม่เกี่ยวข้องกันเลยค่ะ
ครับผมอ่ะพี่ต้นครับ
ผมไม่ชอบคำว่าไอ้ใบ้ครับ คำนี้รู้สึกไม่ดีเอามากๆเลยครับ เพราะคำว่าใบ้ หมายถึงคนที่ไม่สามารถสื่อสารได้ ซึ่งไม่ใช่คนหูหนวก เพราะพวกเรามีภาษามือเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร คำว่าใบ้ ทำให้คนหูหนวกรู้สึกไร้ศักยภาพ เหมือนไม่ให้เกียรติกันนะครับ
จากทั้งสามคำที่เราเลือกมานะครับก็จะทำให้เราเห็นได้ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นอย่างไรแต่สิ่งนั้นก็ไม่ควรถูกนำมาล้อเลียนครับ ทีนี้ฮะผมขอให้พวกเราทั้งสามคนครับหักป้ายคำเหล่านี้ หักเอาตามใจชอบเลยครับรู้สึกอยากหักแค่ไหนก็หักแค่นั้นพร้อมกันนะครับหนึ่ง สอง สามหักเลยครับ เอาละฮะ โอเคครับ
เจ็บมือเลยครับ
เจ็บมือเลยพี่ต้นเจ็บมือเลยโอเค และในตอนนี้นะครับผมขอให้พวกเราสามคนทำให้ป้ายคำเหล่านี้กลับมาอยู่ในสภาพเดิมเหมือนก่อนที่เรายังไม่ได้หักมันครับลองดูฮะ
น้องปาล์มครับ มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะครับ ในเมื่อป้ายคำมันหักงอไปหมดแล้วล่ะครับ ยังไงยังไงมันก็มีรอยหักให้เห็นอยู่ดีล่ะครับ น้องปาล์ม
อืมถูกต้องเลยครับพี่ต้นครับ รอยหักบนป้ายคำเหล่านี้นะครับก็เหมือนกับบาดแผลในจิตใจของผู้ที่ถูกบูลลี่ครับซึ่งเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเมื่อถูกบูลลี่ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับความรู้สึกนั้นจะเป็นยังไงก็แล้วแต่คำที่เราโดนจะเป็นคำไหนก็แล้วแต่แต่เมื่อมันเกิดขึ้นในจิตใจเราแล้วยังไงมันก็ลบเลือนหายไปจากใจได้ยากครับ
โห เป็นคำพูดที่ลึกซึ้งและโดนใจมากเลยค่ะพี่ป้าม
ครับ
งั้นลูกหมูขออนุญาตนำคำสามคำที่เราเลือกกันไว้อะค่ะ
ครับ
มาแต่งกลอนเพื่อสรุปภารกิจบูลลี่ภาษาที่เราไม่อยากได้ยินให้ทุกคนกันนะคะ
โอ้ดีมากเลยครับคุณลูกหมูครับเอาละครับคุณผู้ชมครับงั้นเราไปดูการแต่งกลอนจากคุณลูกหมูกันดีกว่าครับ และตอนนี้ครับคุณลูกหมูก็ได้แต่งกลอนถ่ายทอดความรู้สึกโดยใช้คำทั้งสามคำที่เราเลือกในภารกิจเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยคุณลูกหมูได้เขียนเป็นอักษรเบรลเสร็จเรียบร้อยนะตอนนี้แล้วเราก็พร้อมที่จะฟังกันแล้วคุณลูกหมูเชิญครับ
ค่ะ ก็จะอ่านให้ฟังเลยนะคะ เรียกไอ้ตุ๊ด เรียกไอ้โง่ เรียกไอ้ใบ้ ด้วยการใช้อะไรวัดมาตัดสิน ใจคนฟังเจ็บช้ำน้ำตาริน และสูญสิ้นความสุขในทุกยาม ด้วยเพราะคนทุกคนมีคุณค่า ขอจงอย่ารังเกียจคิดเหยียดหยาม โปรดเคารพในศักดิ์ศรีอันดีงาม อย่างน้อยก็ในนามความเป็นมนุษย์
โอ้โห
โอ้โห สุดยอดเลยครับ เป็นการสรุปเรื่องบูลลี่ที่ชัดเจน บาดลึก และกินใจมากเลยนะครับ และผมอยากจะเสริมว่า เพื่อสร้างสังคมให้น่าอยู่ เรามาช่วยกันหยุดพฤติกรรมบูลลี่กันครับ เพราะการบูลลี่ไม่ใช่เรื่องตลกสำหรับทุกคนนะครับ
ใช่แล้วครับพี่ต้นครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมก่อนจบรายการว่าการทำร้ายจิตใจกันโดยการบูลลี่ไม่ว่ามองจากมุมไหนก็ไม่ใช่เรื่องตลกแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราคุณลูกหมูหทัยรัตน์จตุรวัฒนาครับที่มาร่วมพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มาทำภารกิจกับเราขอบพระคุณคุณลูกหมูครับ
ขอบคุณค่ะพี่ปาล์มขอบคุณค่ะพี่ต้น
ขอบคุณครับ
หมดเวลาของรายการแล้วครับแล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่กับรายการ D มีดี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ